เชื่อมั่นให้กับประชาชน และสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพเรือไทย แต่ทว่าเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ในวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ในวันนั้น เรือหลวงสุโขทัยกำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเล ใกล้กับอ่าวไทย บริเวณห่างจากชายฝั่งอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ราว 32 กิโลเมตร ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างรุนแรง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนก่อนหน้านั้น โดยระบุว่าจะมีคลื่นลมสูงถึง 4 เมตร และแนะนำให้เรือขนาดเล็กเพิ่มความระมัดระวังในการออกจากฝั่ง แต่สำหรับเรือหลวงสุโขทัยซึ่งเป็นเรือรบที่มีสมรรถนะสูง กลับยังคงปฏิบัติภารกิจตามแผนที่กำหนดไว้ ในช่วงหัวค่ำของวันนั้น สภาพคลื่นลมในทะเลได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องคลื่นขนาดใหญ่เข้าซัดกระหน่ำตัวเรืออย่างหนัก จนทำให้น้ำทะเลเริ่มทะลักเข้าสู่ภายในของเรือผ่านช่องทางท่อไอเสียที่อยู่